แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลืออีก 3 เดือน เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งโครงการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 เลยค่ะ เป็นของขวัญเริ่มต้นปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเลยสำหรับข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางเป็นเรื่องอะไรบ้าง และที่สำคัญรัฐบาลมีการอนุมัติในการช่วยเหลือออกมาแล้ว อนุมัติสูงสุดถึง 3 เดือนเลยนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้คืออะไรเป็นแบบไหนพี่น้องประชาชนไม่ควรพลาด ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆ คนนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางค่ะ ล่าสุดนะคะ พี่น้องประชาชนฟังด่วนเลย รัฐบาลมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการอนุมัติออกมาแล้ว สูงสุดถึง 3 เดือน และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ด้วยนะคะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการลดค่าครองชีพ ล่าสุดทางกระทรวงพลังงานค่ะ ติดตามสถานการณ์ในเรื่องของราคาก๊าซ LPG ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตลาดโลกในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 พบว่ายังมีแนวโน้มในเรื่องของราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก โดยจะมีการกระทบต่อราคาสินค้าและก็บริการในประเทศส่งออกต่อเนื่อง ถึงค่าครองชีพพี่น้องประชาชนด้วย ดังนั้นนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลย มีการอนุมัติออกมาช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ลดภาระค่าครองชีพ ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการส่งเสริมฟื้นฟูทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ตอนนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน หรือว่ากบง.นะคะ มีมติเห็นชอบให้คงราคานะคะ ในส่วนของราคาขายส่งหน้าโรงแก๊สกลั่นปิโตรเลียมค่ะ LPG ที่ 20.9179 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อให้ราคาขายปลีก LPG นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมต่ออีก 3 เดือน โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2567 ถือว่าเป็นข่าวดีของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนจากทางกระทรวงพลังงานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ